ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย ชาแนลนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บเต็นท์นะคะ
นี่แหละสาเหตุที่ผมเร่งเก็บเงินซื้อรถกระบะนี่สิ เพราะว่าเราไปกันแบบนี้แล้วมันไปยากนะคันเดียวนะ
มันต้องมีรถ6ล้อแล้วล่ะ
ต้องซื้อรถกระบะ อีกหนึ่งคัน ผมเร่งเก็บเงินอยู่เลยสิ
นะเดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวเราไปช่วยเก็บที่นอนหมอนมุ้งนะคะ มาให้แม่ช่วยนะ
ตอนนี้ก็ ขนของไป เต็มคันรถเลยสิ ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่า มันเยอะขนาดนี้
ดูเนาะ เราต้องมีรถ10 ล้อแล้วนี่
ไม่ต้อง10 ล้อ6ก็พอ
ได้กระบะอีกคันหนึ่งเนี่ยมันจะดีมากเลย ไม่มีที่ลุงนี้จะนั่งที่ไหนมีที่นั่งหรือเปล่านะ ไม่รู้เลยลุงนี้จะได้ผกล้อรถไปได้ไหนเด้
หัวท้ายเลย
โอเคนะที่เอาของขึ้นรถนะ
ไปด้านในนะ
เราก็มาเก็บเต็นท์นะช่วยกันนะพี่ เดี๋ยว ตอนนี้นะของเต็มคันรถแล้ว ไม่รู้จะเอาไปยังไงนะพี่น้องเอ้ย ต้องรีบเก็บเงินก่อนซื้อรถกระบะ ก็ได้กระบะอีกคันแจ๋วเลย เอาอีแกผมไปก็ไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย
เก็บเต็นท์นะครับพี่น้อง
ฮะ เก็บ ตัวนี้ของผมฝากไว้เลย
ค่ะพรุ่งนี้มันโดนนะคะ
หัว
ไปยาวก่อนนาย
จับหูอีกข้าง โอ้เสียดายข่อยกระเป๋าของข่อยไม่มีเลย
ทำไม
เอ๊ะกระเป๋าข้างในกระเป๋าเต้นนะ
มันอยู่ตรง
ที่ไหน
หัวอยู่ตรงลาบ
ว่า โอ้แจ๋ว
โอ้มาค่ะ
เออก็บอกกันน้อยข่อยก็ไม่เห็น นี่จะมีกี่ด้าน เข้ามาเข้ามา รีบรีบรีบไล่ลมไล่ลม โอ้เป็นสูตรอ๋อพับอย่างนี้เหรอยังบง
ใช่
โอ้ตายแล้ว
ของเจ้านะมันอุยุอุยุ
เออ ไปรู้แล้วคอยต้องเอาไอ้ตัวนี้พันเนาะ ยัดใส่ไส้ข้างในก่อน
ใช
มัน่จะเรียบดีกว่า มันจะเป็นการไล่ลมด้วย เดี๋ยวไปเหยียบให้ เห็นไหมไปเหยียบปุ๊บได้เลย
ถ้าทำได้ก็นอนกลิ้งไปเลยนะ
เกือบได้แล้วเดี๋ยวไล่ลมก่อนทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวมันแตกปุ๊บขึ้นมาแล้วนะ ผมหัวจะชนหำเลย ตอนนี้ใน FC ก็ ผมต้องร้องไห้ไหม ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เป็นนาทีน้ำตาไหล
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันลืนก็เจอกันแล้ว
สองคนนะ FC ที่จะไปกับเราเนี่ยเขาจะตื่นเต้นเรื่องภูเขา
เขาจะร้องไห้กันสองคนนั้นนะเขาจะร้องไห้คิดถึงเมีย
เขาจะตื่นเต้นภูเขาผมดูแล้ว
ไปไหมพ่อ หอดมืดมิดแล้วมั้งกล้องนี่
ไหน
สวยไหมนาย
เห็นไหมทีนี้
ดีกว่าใส่ถุงดำเยอะเลย
โอ้ย
เจ้าผัดใส่กระสอบปุ๋ยใส่ถุงดำเหมือนขยะเลย
ใช่
โอ้ รถเราทำไมเป็นแบบนี้
ของเต็มคันรถใน FC
สิ่งที่เอาไปไม่ได้ก็คือเครื่องเจาะ
เฮ้ยนั่งร้านเราไปหมดหรือยังนี่
หมดแล้ว
เหรอ
หมดทุกสิ่งอย่าง
เดี๋ยวเขาบ่ได้สู้ออกไป
ตอนเรามาคู่5 อันหรือเปล่า
5 อันไม่ได้ 4
ห้า ห้าห้า
5 อันบ่ อีกสองอีก
แปดนะ
ฮะ
แปดนะ แปด
บ่
ใช่
ข้าวนะเอาไปเฉพาะที่พี่วรรณภาเอามาให้เมื่อวานไหน4 กระสอบ ที่หิ้วลงจากรถแหละ
เราไปแล้วสี่สอบ
ฮะ ค่อยจะเอาขึ้นยังไงลังน่ะ
ข้าวไปหรือยัง
4 กระสอบที่พี่วรรณภาเอามาให้นั่นแหละ
เอาขึ้นหรือยัง
นี่เราตั้งขึ้นตรงนี้
ตอนนี้เครียดมากเลยนะ FC ไม่รู้จะเอาของไปยังไงนะ
ตรงนี้ โอ้โห FC เอาลังมา
มันตั้งขึ้นแล้วล่ะมัดเอา
มา
ได้อยู่เนาะ ได้จัดดีได้
2 ลัง เต็นโจ้เหรอนะลายๆเนี่ยนึกของใคร
ดูโซ่ด้วย
อันนี้นะคะว่าได้ซื้อให้โจ้ก็ต้องให้โจ้เนาะ หลังเบ้อเริ่มเทิมนะสามารถนอน
นี่เอาเข้านู้นในระหว่าง
ได้
ยัดเข้าไป
มันต้องปิ่นแว่งๆทั้งวันเลยเนาะ
ลูกขึ้นมา
ขณะที่ขับรถ
เดี๋ยวมัดจะมัดได้อยู่นี่ดิ
เหลือจอบ ในนี้ต้องเอารถเก๋งไปเทิร์นแล้วล่ะนะ พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าพี่น้อง
ไม่รู้ว่าจะทำโครงการแบบนี้ตอนแรกนะ
สวัสดีค่ะ
ก็เลยซื้อรถเก๋ง
ถ้ารู้ซื้อ
ถ้ารู้ก็